เพราะกับข้าวอยู่นี่เขาทำเป็น อ่าทำถูกเราเขาทำให้เปื่อยๆให้คนแก่กิน
อืมอ๋อ ครับ
พ่อเคี้ยวไม่ได้ ฟันยังไม่ค่อยแข็งแรง ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น
<laughs>
เจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะ
โอ้ อรุณสวัสดิ์วันที่เจ็ดนะครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
ครับเดี๋ยวเราไปหาอาหารเช้าทานกัน เสร็จแล้วไปไหนต่อ
ไปที่ศูนย์แพทย์ไทยค่ะ
ไปศูนย์แพทย์ไทย
เราไปดูการทำงานของลูกชาย
ไปดู ครับ
ค่ะก็
แล้วก็เก็บขั้นตอนมาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนการทำงานของมูลนิธิเขา
ใช่ค่ะ ส่วนดิฉันก็พอในเมื่อไปศูนย์แพทย์ไทยก็มีนวด ดิฉันก็จะไปนวดรักษารักษาไหล่นิดนึง
นวดแพทย์ แพทย์ไทย โอ้ครับ
ทำงานหนักก็ไหล่เจ็บนิดนึง
อืม สบายเลย
พอก่อนไหมคะ
ครับ
หิวแล้ว
หิวแล้วไปกินอาหารเช้ากันครับ
ค่ะ
วันนี้เรามากินที่นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวไก่
นี่เป็ดนี่ มีขาขาหมูนี่
เออ เอาว่าขาหมู
ฮะขาหมูไม่เอาอืมเตี๋ยวเป็ดต้องกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เอา ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวไก่เตี๋ยวหมู จ้าก๋วยเตี๋ยวเป็ดจ้า
เส้นหมี่ เส้นหมี่น้ำครับ
ค่ะ เส้นเล็กค่ะ
ใช่ไหมครับ ขนม ขนมของฉัน
จะฮักเนาะ
เอ่อแล้วก็ข้างล่างอ่ะเอาเอาเอาให้ดูอ่ะ
กล่องน้อยๆเอาบอบอ
เอ่ออันนั้นมีไข่ต้มค่ะ
นี่อะไร
ไข่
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 ไก่
ต้ม
ต้ม
ค่ะ ชุดหนึ่งยี่สิบ
มีใบกระท่อมเหรอ
เอ่ออันนี้คือ
ใบกระท่อมป่ะ
ไม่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 ผักกระโดนกินกับไอ
ผักกระโดด
อะไรแม่มด
แม่มด
เขาลงเมืองอ่ะนะเขาจะกินพวกนี้
อ๋อ
นี่ยังเนี่ย
อันนั้นคือหมกหนูหมกนก
อืม
มามาทางนี้ค่ะ
หมกนก หมก หมกนก
ไปเลยเก็บ จ้ะ
ไข่ต้มเท่าไหร่อ่ะ
ไข่ต้มก็ยี่สิบค่ะ
เออไม่ใช่พูดผิดถั่วต้ม
ถั่วต้ม
อ๋อถั่วต้มก็ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเอาสอง
ยี่สิบ
อันนี้ของตัว
เอาป่ะ
อ๋อ ของตั๋ว
เอาเอาป่ะ
ตัวตัวต้มก็ยังว่า
นี่เพื่อนพี่เอาเลย เอาเอา
เอาเหรอ
จ้ะ
เอา
ถั่วสวยแกะดูได้ เออเต็ม เอามาเต็มคันรถเลยวันนี้
เป็นคันรถครับ
ให้เหมาเลยว่างั้นเถอะ
ให้เหมา
โอ้โห
มา มาถูกคนแล้วเจ้า
โอ้โหจะเหมาจริงๆอะ
เอาแค่นี้แหละให้พอให้
จ้ะ อันนี้ถ่ายอะไรคะ ออกโทรทัศน์พัดลมหรือไง
ครับ หาออกโทรทัศน์
โอ้เนาะ
สุดยอด
อย่าขายของเถอะไม่ตลกเหอะ
นี่ต้องถ่าย เออ เออ อืม
ตลกอยู่แล้วยาย
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
ยายอารมณ์ดีมากเลยอ่ะ
ในถุงด้วยในถุงในถุง
เอ่อในอ๋อในถุงนี่คือ
ในถุงยังไม่แกะ
โอ้โห
อ๋อยัง
เลยโอ้
ใช่ใช่
ไม่แกะ
โห
ดูดูให้หมดดูให้หมดอันนี้
เลยจ้ะจ้ะอ่ะดูให้หมด
เคลื่อนที่มาแล้วหน่วยเคลื่อนที่เขา
จ้ะ เคลื่อนที่มาถึงนี่แล้ว
ซูเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่เนี่ยเฮ้ย
จ้ะ
อะไรเนี่ย
ข้าวกล่อง
อันนี้สาคูค่ะสาคูไส้หมูทำเอง
โอ้โห
ทำเองด้วย
ทำเองหมดเลยแต่อันนี้หลานทำญาติญาตินั่นแหละทำ
โอ้โห โอ้โหสุดยอด อืม
อย่างงั้นงั้นเอาคืนเราเอาที่ที่ยายทำเอง
ค่ะ
เออ
กล่องละยี่สิบเหมือนกันค่ะ
เอาสาคูอย่างเดียวหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
จ้ะสาคูอย่างเดียว
อันนี้จะเอาดีไหมเนี่ยเขาจะกินกันหรือเปล่า
เอาเหอะ
มีถั่วต้มแล้วเขาคงไม่กินแล้วมั้ง
เออดูยายควักควัก
เอาออกมาให้ดู
พอแล้วนี่ออกมานี่นี่นี่มีกุศโลบายการเอาออกมาให้ดู
ออกมาหมดเลยดูดิ
ค่ะ
เพื่อจะให้เหมาไปเพื่อจะได้ไม่ต้องเก็บถูกไหม
จ้ะ จ้ะจะได้ไม่ต้องเดินทางหนัก
เออ จะได้กลับบ้านไวหน่อย
จะได้ไว
เออไวหน่อย
อ่ะ
เท่าไหร่ละ
อ่าอ่ะแล้วก็คิดเงินให้ด้วยค่ะ
แม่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 จะเอา
โอ้คิดเงินให้
คิดเงิน
ตกเลข
ด้วยนะ
แม่เอากี่กล่อง
เอางั้นต้องหักเปอร์เซ็นต์ให้คนคิดเงินด้วยนะเนี่ย
แม่จะเอากี่กล่อง เอานี้เหรอคะ สองหกแปดอันนี้แปด
อันนี้กล่องละยี่สิบ
ยี่สิบนี่ก็
สิบ
จ้ะ
ยี่สิบไงหล่อนก็นับนี่ก็ร้อยหนึ่งละ
อันนี้ก็แปดสิบ
อืม
ร้อยหกสิบ
ก็จะบอก
ร้อย
อืม
อันนี้
หกสิบ
จ้ะ
ร้อยเก้าสิบ
เออเอาอีก
อีกอีก
อีกสิบบาท
เอาอีก
หนึ่ง
เอาอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
อ่าอีกหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีแถมให้
สิบบาทก็ต้องเป็นไอ้นี่
ผมมีแถมด้วยเนี่ย
อะไรก็เดี๋ยวจะมีแถม
นะมีโปรโมชั่นแถมด้วย
เอาถั่วต้มมาเหอะถั่วต้มเก็บไว้นานอยู่
จ้ะ
เออ
จ้ะ
มีไส้
มีโปรโมชั่นแถมด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนี้มีให้มีให้อยู่เขาเหมาให้เนาะ
แต่เดี๋ยว
อืมเอา
เดี๋ยวต้องปรับหน่อยนะครับพกพกอาวุธเนี่ย
<laughs> ที่บ้านยายเหรอ
ถุงใหญ่มีบ่ยาย
มีค่ะมีอยู่ในนี้มี
เอามาเนี่ย
จ้ะ
สองร้อยพอดี
เอ่อขนมชั้นมีนะให้ขนมชั้นไปกล่อง
อ๋อขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคนที่เหมานี่แหละค่ะ
อืม
ยังไม่เหมาเลย
ดู
แค่ซื้อเฉย
ดูกระเป๋าแคชเชียร์
อ้าวอยู่แผนกใส่ถุงนะคะ
อ่ะโอเคค่ะแผนกใส่ถุง
เอาวางเลยค่ะเดี๋ยวจ้ะ
ให้แบงค์พัน
แบงค์พันไม่มี
เอามีทอนแบงค์พันมีทอนโธ่
ขอบคุณค่ะที่ประเดิมให้ยาย
นี่หมูแดงหมูกรอบค่ะ
ประเดิมเอาประเดิมเลยฮะ
ประเดิมนะนี่จริงๆ
ร้อนนะคะร้อน
เหรออ๋อ
อันนี้กะร้านนี่ใครไอ้นี่
เอาถั่วต้มเก็บไว้เรากินถุงหนึ่งที่เหลือเรา
อันนี้ให้ใส่เปลือกนะนี่ใส่เปลือก
โอ้แถมถุง
เวลาขึ้นรถในรถจะได้ไม่รถเลอะเทอะ
โอ้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ยังไม่จบใช่ไหมถ่ายวิดีโอ
โอ้ยังฮะ
ยายเป็นห่วง
ยายปิดจบแล้วตัดจบแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนดิยังไม่จบดิเผื่อมีมุกอื่นๆตามมา
เนี่ยที่โทรศัพท์ตามอยู่แล้วโอ้โหเนี่ย
โอ้ยอันนี้ออเดอร์ Delivery เนี่ย
ก็โทรให้ไป เซ็นเช็คก็เซ็นเช็ค
มีออเดอร์ทางโทรศัพท์เลยดูดิ
ออเดอร์ค่ะ ใช่แล้ว
ใช่แล้วนั่น
ใช่แล้วนี่
ใช่แล้ว
นะ
รีบไปเลยรออยู่
ฮัลโหล
เหมา
อายุนี่ลารถบอสมาดอกรถตู้ยังไม่มาไม่ใช่เหรออยู่นี่เดี๋ยวจะตามไปอยู่
ยังไม่มา
โอ้มีเจ้าหน้าที่เหมา
เดี๋ยวที่มา
ฮะ บ่เลี้ยวบ่ลืมบ่ลืมบ่ลืม
บ่ลืม
มีเจ้าหน้าที่เหมาอยู่เนี่ยเขาถ่ายวิดีโอเนี่ยออกโทรทัศน์พันลบอยู่เนี่ย เออ
ออกช่อง YouTube ครับ
ออกช่อง YouTube ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
ครับใช่ครับครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ โอ้อยู่เมืองนอกเขาก็ออกโทรทัศน์พันลบเลยยายได้ออกกับเขาอยู่นะ
อ้าวเหรอจริงเหรอ
โทรทัศน์พัดลมนี่
อยู่ฮ่องกงเอาจริง
นะจ๊ะ
อ๋อ
ๆดาราเข้ามานี่ด้วยเลย
อ๋อ ครับ
จ้ะเอาตอนไปรำเขาก็ออก มีคนทางบ้านเขาดูกัน
อืมมีลำด้วย
อืม
อุ้ยนางรำด้วยนี่ เป็นทั้งนางเอก
โอ้โฮเป็นนางเอกด้วย
ฮะ ยาย
เออ
เหรอ
เนี่ยนะ
นางเอกจ้า
แล้วยายทานข้าวเช้ายัง
อ่ายังค่ะ ขอบคุณ
ยังเหรอ
ยายนั่งกินก่อนก่อนเลยปะกินข้าว
ค่ะยังไม่รถจะมาแล้วค่ะ รถจะมารถมาเจ็ดโมงครึ่ง
อ๋อรถจะมาแล้ว
เอาไปขายในรถ
ค่ะ จ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะทุกทุกท่านค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าอยู่อยู่คณะไหนเนี่ย ไม่ใช่ฮ่องกงที่ประเทศฮ่องกงค่ะ ไปอยู่ที่โน่นเกือบสามสิบปีค่ะ
อ๋อประเทศฮ่องกง
โอ
อื้
อ่า what is your
ม
พูดจีนได้นะโ
name ก็ได้ได้อยู่ค่ะ
อ้อ
ห
ได้ในหอ
อ้
ได้ทุกคน
ได้จีนไหม
อ
อ่าทุกคนค่ะ
ได้จีนไหมนี่เห่า
ในหอในหอไห่
อ่าเห่า
你好
เออในหอในหอ
อันนี้เขา
เห่าห้องห้อง
เห่าไม่ใช่ไม่ใช่หอห้องหกอันนี้เห่าจริงๆในหอในหอ
ไม่ใช่ <laughs>
อืม อันนี้จีนกวางตุ้งเขา
กวางตุ้งฮ่องกงก็
จะ
อ๋อ
พูดกวางตุ้ง
อ่ากวางตุ้งค่ะ โจสันอะไรอย่างนี้
อา
โจสั่น
อ่าก็
อย่างอื่นสั่นไหม
อ่าไม่สั่นเกาะไว้โจสันเราเราไม่มีอะไรจะสั่นเราผู้หญิง
อืม <laughs>
ไม่สั่นไม่ไหว
ยายไปเดี๋ยวรถทัวร์มา
จ้ะมาโอ๊ยมีมีเบอร์อยู่กันเดี๋ยวเขาเรียก
เส้นหมี่เป็ด เอาเนี่ย
คนขายก๋วยเตี๋ยวยังหัวเราะเลย
รถ
อืม
ไม่ได้มานั่งนานแล้วจะมานั่งกินอยู่นี่เรื่อยถ้าอยู่บ้าน เพราะกับข้าวที่นี่เขาทำเป็นอ่าทำถูกเรา เขาทำให้เปื่อยๆให้คนแก่กิน
อืม
อืม ครับ
พอเคี้ยวไม่ได้ ฟันยังไม่ค่อยแข็งแรง ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น
<laughs>
เจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะ
โอ
โอ้
้
จ้า
แข็งแรงค่ะ
แข็งแรงอยู่นะ
จ้าเออเพราะว่าพ่อมาอยู่ที่บ้านเพิ่งได้ขึ้นปีที่สามนี่แหละค่ะ
เดินทุกวัน
อยู่บ้านเราดีสุดแล้ว
จ้าเพราะอายุมันเกินแล้วไงเขาไล่มาแล้ว
อ๋อ
อ๋อเหรอ
จ้า
อ๋อ
เอ่ออดีแล้วมันดีอยู่หรอกทีนี้อายุเกินไม่งั้นก็อยู่ที่โน่นแหละ จ้า
ครับ
อืม
อืม
ฟังกันแล้วหนวกหูกันไหมคะทุกท่าน
ไม่ <laughs> เสียงลี่ฮ่อนะฮะ
ไม่หนวกหูใช่ไหมเสียงนี้ว่าให้ให้ให้
ครับครับ
อืม ขอลาไปไปที่นี่เกาะไว้ไปไป
บ๊ายบายครับ ครับ
เอ่อ อร่อยมาลงมากินด้วยกันแล้วก็
เราไปกิน
บอบออิ่ม
กินมาแล้ว
เอาอีกแล้ว
ถ่ายหน่อย
อะไรนะ
จ้าโชคดีเด้อเดินทางปลอดภัยค่ะ
ไอ้ถ่ายหน่อย อันนี้อ่ะพี่ก็บอกให้ถ่ายเหรอ
เออ
อ๋อ
อืม
เอา เหรอคะ
เอา
นี่ฮาว
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย วันนี้เรามาดู ภารกิจของ มูลนิธิ กาญจนบารมีนะครับ ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ ให้บริการตรวจมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ รอบนี้มาประจำอยู่ที่อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนเขา ตรงนี้เป็นจุดลงทะเบียนนะฮะ นี่คือรถปฏิ รถสาธิตและตรวจมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่นะครับ มูลนิธิกาญจนบารมี อันนี้เป็นรถที่ ใช้ปฏิบัติการ ครบครันมีอุปกรณ์ครบครันอยู่ในรถ มีทั้งหมดสี่คันที่มาในครั้งนี้ แล้วก็มีการจ้ำไฟฟ้า จากรถ จาก การไฟฟ้ามาช่วยอำนวยความสะดวก อันนี้ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงนะครับที่มอบหมายให้กับ มูลนิธิกาญจนบารมี ซึ่ง ดำเนินการเรื่อง การตรวจมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่นะครับเป็นหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านม เคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรตินะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยว สักครู่เราก็จะ ตามไปพบกับพิธีกรอีกท่านหนึ่ง
เฮือเฮือค้ำ
เฮือนเฮือนค้ำคุณ
เฮือนค้ำคูณ
เงินค้ำคูณ เนี่ยอยู่อยู่เฮือน
เป็นสมัย
ภาษาของเขาเนาะ
นี้ใช่ไหม
บ้านเก่าๆสมัยโบราณ
อืม มีเกวียนมีอะไร
ที่ต้นอ้อยนั่น
อืม
น้ำ
เดี๋ยวเราจะไป
ดิฉันจะไปนวดค่ะ
อ่าไปนวด
ไปนวด คืออันนี้เป็นเรือนแผนไทยก็จะมีการนวดนวดนวดตรวจนวดนวดเรื่องโรคต่างๆของร่างกายอะไรอย่างนี้
ใช่ อ๋อนวดตูด อ๋อ ได้ยินว่า
ก็ตรวจก่อนแล้วก็อ่าแล้วก็
อ๋อ อ๋อนวดตูดนึกว่านวดตูด
<laughs> นวดตรวจตรวจ
อ๋อนวดตูด
หลังจากที่เราเข้าอบรมเข้าเปิด
ร่วมงานเปิดเขาแล้วอ่า
พิธีการอะไรอ่าร่วมงานแล้วก็เราก็ไปพักผ่อน
มาเป็นประธานหรือเปล่า
ไม่ค่ะเป็นตัวประกอบลิบ
ผู้ฟัง ตัวประกอบ
ผู้ร่วมงานผู้ร่วมงาน
ตัวประกอบลิบ
ๆลิบๆเลย
ลิบลิบๆด้วย
ท้ายสุดเลยค่ะ
นั่งอยู่ท้ายสุด
เป็นคนไม่ชอบอยู่ข้างหน้า
เครื่องวัดความดันก็อยู่ตรงนี้
วัดค่าเสร็จแล้ว กรุณารอสักครู่ ความดันโลหิตของคุณ เท่ากับความดันโลหิตขณะที่หัวใจบีบตัว ค่าบน
ความดันดีเลยดีกว่าเราเยอะ
หนึ่งร้อย สามสิบเจ็ด ความดันโลหิตขณะที่หัวใจคลายตัว ค่าล่าง เจ็ดสิบหนึ่ง ชีพจร เจ็ดสิบสาม
วันนี้กินอาหารอีสานครับกลางวันนี้
อีกแล้วค่ะ มาอีสานก็ต้องกินอาหาร
สองไม้เนี่ย สองไม้เนี่ย
นั่นแหละ อ่าก็อาจจะคนอื่นก็ได้เนาะ
อ๋อ
มันไม่ได้มีแต่เรานะตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อ
คุณพี่ อาจจะเดินตามน้องสั่งก็ได้
ไก่ย่าง
จ้ะ เนี่ยเขาพูดอยู่ เสิร์ฟกันเป็นอย่างนี้นะไม่เสิร์ฟกันน้อยๆเราก็ต้องเสิร์ฟกันเยอะ
ใช่ ดูข้าวเหนียว
ๆเจลนี่หว่า
ถ่ายทรงผม ถ่ายทรงผมคนเสิร์ฟหน่อย ชื่ออะไรนะ
ชื่อสแน็คครับ
อยู่ปอะไรครับ
ปสองครับ
ปสองนะครับโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านม่วงขี้เหล็กยานางครับ
โอ้โหเก่งมาก โอ้โห
เขินเขิน
อันนี้ตำอะไร
ตำลาว
ตำลาว
อันนี้ตำลาว
อืม
อร่อยมาก
เขินจัด
ไหนร้องทรงอย่างแบดไหม
อืมเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนพระเอก
ร้องให้ฟังเด้
เขิน ขอดูทรงผมใกล้ๆหน่อยครับทรงผมเนี่ยทรงทรงอย่างแบดเลยเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย
แม่น้องสวัสดี
อะไร คนกรุงเทพเรียกวัดเลยแสง
น้องไปไหนแต่งตัวไม่เข้ากันเลยเสื้อไม่เข้ากับกางเกงกางเกงไม่เข้ากับรองเท้า
เออเออ
นิดนึง
เออ
ไงมั่งนวดหรือสีดัดตน หนุมานถวายแหวน
นวดอะไรเนี่ย
นวดอะไร
แล้วนี่ใส่เครื่องอะไรอีกไหม
มีลูกเช็คกับข้าวเหนียวกับถั่ว
อ๋อ
คั่วครับ
ใส่ได้ทั้งสามอย่างเลยเหรอ
ใช่
โอ้
ใส่ได้ทุกอย่าง
ไม่เอาข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวอิ่มมากอิ่มมาถึงข้าวหอย
อืมข้าวเหนียวไม่เอาฮะ ผมก็ไม่เอาข้าวเหนียวนะเอาถั่วกับลูกชิด สองถ้วยแล้วก็สองคนนั่นแหละ
เดี๋ยวให้เขามาบอกเอง
อืม
เราเอาของเราก่อน
เอาเอาของเราก่อน
พ่อค้าสี่ถ้วยรับเงินก่อน
ขอบคุณครับ
อย่าขับหนีนั่งอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
โอ้ นี่ไง
ไม่ได้ขับนี้กันอีกเนาะ
อืม
เอารวมใช่ไหมครับ
ครับ
รวมคือรวมกันเหรอ
มีกะทิกับชาไทยครับ
อ๋อกะทิกับชาไทย
ครับผม
อืม สุดยอด เอาน้องรับไปก่อน
ลูกชิดถั่วไม่เอาข้าวเหนียว
ลูกชิ้นกระถั่วไม่เอาข้าวเหนียวเอาไปแล้วเขานี่ไงถ้วยแรกนี่ไง
ครับผม ครับ
ของผมก็เหมือนกันครับ
ไม่เอาข้าวเหนียวเนาะ
ครับ
เอารวมหรือกะทิอย่างเดียวครับ
รวมเลยครับ
ครับผม
อำอำเภอสิรินธร ช่องเม็ก
ได้
นี่ไงเช็คมา
หนึ่งร้อยสิบกิโล
เดินเอาแม่เค้กมาบอกว่าเดินทางได้
เดินทางปลอดภัยนะคร
ครับ คัรับ
บครับ
โอเค
ผม
สวัสดีคร
เจ๊เดี๋ยวไปเจอั
ครับ
บ
กันที่
สวัสดีครับ
เจอกันเพื่อน
นู่น
เดี๋ยวเจอกัน
ครับแม่
ดูแลตัวเองนะ
ครับผม
สู้
ครับ
พอไปหาลูกสาวแม่ลูกสาวคิดถึงพ่ออยู่อะ ที่ถามอาโกอาโกเป็นไงพ่อเป็นไงบ้าง
ไม่ร้อนหรอก ฝรั่งต้องการแดดเว้ยเฮ้ย ดูเป็นไม่ตัดให้กู ดูแม่
ต้อง
เรา
มันหล่อไปละ
สวัสดีครับ
เช็คเอาท์จากที่พัก พนาการ์เด้นรีสอร์ทตอนนี้ก็จะมุ่งหน้าไปช่องเม็กใช่ไหมครับ
ครับ
จังหวัด
อุบลราชธานี
อุบลราชธานี
นี่มีป้ายด้วยถ่ายป้ายหน่อย
น้ำมีเอาน้ำมาค่ะ ตอนนี้ไงน้ำเต็มนี่
ไปแล้วครับ
ซ้ายว่างขวาว่าง
โอเคครับ
ไปว่าง
หน้าว่างหลังว่าง
เปิดหน้าไม่มาค่ะ
เราก็จะเดินทางต่อไป
มีที่นวดเลย
ไม่ได้เช็คเส้นทางเลย
เรากำลังจะออกจากอำเภอพนาใช่ไหมครับ
ครับ
มุ่งหน้าไปยังที่พัก
มีรถไหมครับมองทะลุตรงไปไหม
ไม่มี
แต่ไม่ควรแซง
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เออไม่มีไม่มีไม่มี ยาวเลย แล้วก็จะมีโค้งอีกอันหนึ่งนะ
เราโค้งซ้าย หกกิโลเลยเหรอ
เรา
โอ้ตรงยาวเลย
จองจองที่พักเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ก็เดินทางกันต่อ
จองที่พักสำหรับวันอื่นนะไม่ใช่วันนี้
ครับ ใช่
วันนี้ก็จองแล้วครับลูก
วันนี้ก็
ไม่
แต่
จอง
พูดถึงเมื่อกี้ไง
อ๋อครับ
เออ
อันนั้นสำหรับวันเสาร์อาทิตย์
ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไป
อ่า
หน้าไป
ช่องแม็ก
ล่วงหน้าไปทีหลัง
ช่องแม็กครับ ช่องแม็ก ด่านช่องแม็กครับตรวจคนเข้าเมือง พาต่างด้าวไปทำวีซ่า
นี่เรากำลังมุ่งหน้าไป จังหวัดอุบลใช่ไหมครับ
ใช่จังหวัดอุบล อ่าใช่ครับ
เอา
จังหวัดอุบลถูกต้องครับถูกต้อง
เอา ถูกถูกเลยนะ
ลืมเลย
โอเค
ไปมุ่งหน้าอำเภอโขงเจียมครับแต่ว่าอำเภอ อำเภอที่เราจะไปอยู่ก็คืออำเภออะไรนะแม่
ช่องเม็ก
ช่องไม่ใช่ นั่นมันตำบล
สิรินธร
สิรินธรอ่าใช่ครับ
รินทร ข้างหน้านะน่าจะเป็นพวกร้านอาหาร
อะไรวะนั่นคือตัง
ร้านกาแฟ
เออ
โอ้ เราค่อยวนวงเวียนเนี่ย้
โอ เรามาแวะที่คาเฟ่ครับตอนนี้
อันนี้เหรอ อ๋อ
คาเฟ่แอนด์ฟาร์มแอทอุบล
ฝั่งโน้นไม่ว่างเลย จอดแถวตัวได้แต่ก็ได้จอด
อ่าอ่า
ที่ร่มเลย
เนี่ยมีวัวมันอยู่เนี่ย
อุ้ย
มีวัวมาอยู่ด้วย
น่ารัก
<laughs>
วัวหลบแดด
วัวหลบแดดร้อน ฮ้อนเด้อ
พ่อนี่ลี
จอดงัว จอดงัวในร่ม แวะซื้อกาแฟหน่อยครับวชิ ชิราวริชิรา คาเฟ่
นี่ลุงนกนั่ง ระวังนะ
เดี๋ยวแกว่งแรงๆแล้วก็กระโดดมาหาผมเลยครับลุงนก
คุณ มันจะสังอันนี้สังขารหน่อย
ลุงนกครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ครับนี่กล้องครับ
ขอบคุณครับ
ครับไม่เห็นเลยครับ ลุงนกนี่กล้องครับลุงนกครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
กลับเข้าร้านครับเชิญครับ
ครับ
พิเซมาเซ
โอ้ร้านแต่งสวยนะ
ใช่ครับมี เป่าด้วย ลุงนกครับก็สั่ง
เขาชี้ให้ดูอะไรไม่รู้ ปูไม่มาเนี่ย กระต่ายกระต่าย โอ้อยู่นี่เองนอนอยู่ตรงนี้เอง กระต่ายกระต่ายกระต่าย
อุทยานแห่งชาติ
ยังไงเลี้ยวซ้าย
กับ นายอย
นี่จุดชมวิวแม่น้ำสองสี
จุดชมวิวแม่น้ำสองสีครับ หนึ่งจุดสองกม
เข้าไปลึกวะ
นิดเดียว
อืมก็ริมแม่น้ำเลยเนี่ย
โอ้เจริญเนี่ย
เนี่ยโอ้ย ฝนมา
ฝนมาแต่เราเจอเสียงคน
ตรงนู้นมันอาจจะบรรจบกันทันทีเดียวเลยก็ได้
ที่พักตึก
ไม่
เนี่ยจอดซ้ายนี่ก็ได้
โอ้สูง
ริม
ดูนี้ก็ได้
อ่านี่ไง
อืม
ทางลงแพ
โอ้
เดินไปเนาะ
ครับ
ดูจุด แม่น้ำสองสี บริเวณ แม่น้ำโขง
ก็แวะมาเฉยๆไม่ได้แบบมาโฟกัสอะไร ก็มันผ่าน
แก่งสวยนะ
นู่นปากแม่น้ำอยู่นู่น
อืม
มีแพด้วยครับ
นี่ซ้ายมือ
ตรงนี้ฝนตกแล้ว
อืม
ช่องเม็กฝนตก อันนี้คือด่านที่จะข้ามไปใช่ป่ะ
ข้ามไปลาว
ใช่ไหม อ๋อเอารถข้ามไปได้ด้วย ด่านพรมแดนช่องเม็ก รถยนต์ไปได้
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อ๋อ วันนี้เราคืนนี้เราพักกันที่นี่ครับนอนเพลินอิน พักคืนเดียว เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปที่ วัดแห่งหนึ่ง มีชื่อเสียง